ครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Rittewada นะครับในช่อง Rittewada Channel นะเป็นช่องของผมเองนะครับก็ ช่วงนี้พักฟื้นร่างกายอยู่นะครับก็เลยได้นำคลิปนักมวยเก่าๆนะครับที่เขาต่อยกันนะครับแล้วก็มาศึกษาเขาด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคู่มวยระหว่างธนญชัยธนกรยิมนะครับในในไฟนั้นนะสีเสื้อตอนนั้นครับชกกับเมืองไทยพีเคแสนไทยมวยไทยยิมนะครับก็เป็นไฟที่เรียกได้ว่าดูเดือดมากๆครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับ ธนญชัยธนกรยิมนะครับอยู่มุมแดงนะครับส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยเป็นเมืองไทยพีเคแสนไทยมวยไทยยิมนะครับก็ขึ้นมายกที่สองเลยนะครับ ธนญชัยธนกรยิมนะครับเป็นมวยซ้ายนะหรือว่าปัจจุบันนี้เป็นธนญชัยแฟร์แท็กนะฮะ ส่วนเมืองไทยตอนนี้ก็เริ่มทำร่างกายนะครับเห็น มีเพื่อนใน Facebook นะครับก็เห็นเขาบอกว่าจะกลับมาต่อยอีกแล้วนะครับ นี่ครับเมืองเมืองไทยอยู่น้ำเงินนะ ไฟนี้ชกกันที่เวทีราชดำเนินนะฮะ นี่ครับผมนำมวยคู่นี้มาให้ชมเพราะว่า ต่อยกันดูเดือดมากเลยครับผมได้ดูคลิปแล้วดูเดือดมากก็เลยอยากให้เอามา request นะครับ อยากเอามา request แล้วก็ดูไปพร้อมกับแฟนมวยนะ เรียกได้ว่าต่อยกันเนี่ยมันหยดติ่งเลยครับนี่ยกที่สองนะฮะ มวยซ้ายทั้งคู่นะครับธนญชัยก็ซ้ายนะ เมืองไทยก็ซ้ายนะครับนี่ครับ เดินทั้งคู่นะแต่ว่า ต้องมีคนถอยสักคนนะ <laughs> เพราะว่าคนหนึงเดินคนหนึงก็ต้องถอยนะแต่ไฟนี้ดูต่างคนต่างลุกต่างรับนะครับแต่ว่าเดินไทยเมืองไทยนี่เปิดเกมเลยนะ นี่ฮะขวางหน้าครับแทง เมืองไทยนี่ฉายาของเขาคือศอกผีดิบนะครับส่วนธนญชัยนี่แลมโบ้เลือดเดือดนะฮะ จังหวัดบุรีรัมย์ทั้งคู่นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะ เนี่ย มุมแดง ธนญชัยออกแข้งซ้ายไปครับสกัดเมืองไทยยัดโอ้โหยัดไส้ โอ้แลกกันเลยโอ้โหยัดไส้แหลมมากเลยนะ เมืองไทยผมว่าพื้นเพเขาเป็นมวยมวยเข่านะส่วนธนญชัยก็อุ้ยศอก มวยบู๊ทั้งคู่นะเดินแลกกันอุตลุดนะ แบบว่านี่ฟันศอกเมืองไทยนี่ศอกเก่งมากเลยนะ ศอกธรรมชาติเลยนะ ปักเลยครับปัก ปัก ธนญชัยแข้งซ้ายสาดไม่กลัวอยู่แล้วฮะนี่ครับปัด เตะล่างขึ้นบนฮะ ดูเดี๋ยวดูสังเกตดีๆนะเมืองไทยจะมีเหลี่ยมนะจะมีเหลี่ยมมาช่วยนะ เวลาลูกปัดขานี่นะ เนี่ยโอ้โหแข้งขวามาครับแล้วก็ถีบ เหมือนเมืองไทยจะ กาดขวานะเพื่อจะเอาเพื่อจะยกบางแข้งซ้ายของธนญชัยหรือเปล่านะโอ้ยปัดล่างลูกนี้นะ ทำได้ดีแล้วนี่ครับ ลูกเก่งเลยนะปัดขาล่างเขาเนี่ยนะ โอ้โหศอกจังหวะนี้หืม เฉียดเฉียดไปนิดเดียวโอ้มีหมัดเหมือนกันนะธนญชัยอุ้ยศอกเป๋อุ้ยศอกอีกครับแตกหรือเปล่าครับโอ้หมดยกที่สองครับนี่ยกที่สองเท่านั้นนะ โอ้โหเนี่ย ขึ้นยกที่สามครับไม่รอช้าแล้วธนญชัยเปิดเกมเลยครับโอ้ยืนแลกกันเลยนะยืนปักหลักแลกกันเลยครับนี่ธนญชัยค้ำค้ำแล้วออกแข้งซ้ายไปฮะซ้าย ดันไว้ครับใช้ใช้แขนดันไว้ครับออกอาวุธนี่ มีเข่าเข่าซ้ายแล้วพยายามจะใช้เหลี่ยมแต่ยังไม่ล้มนะ ออกแข้งขวาครับเมืองไทย เมืองไทยมาเน้นแข้งขวานะไฟนี้ครับนี่ตีนหน้านะครับซ้ายกับซ้ายเจอกันนี่ต้องออกตีนหน้านะครับถึงจะเข้าเป้า นะนี่ ตีนหน้าอีกแล้วครับนี่สังเกตดีออกตีนหน้าบ่อยมากนะแล้วก็เขี่ยขาหน้านะครับ แล้วเขาก็จะมีเหลี่ยมนะเมืองไทยนะคอยดูนะ ส่วนธนญชัยนี่แลกแลกอยู่แล้วครับมีครบทุกอาวุธนะฮะ นี่เดินออกหมัดซ้ายโอ้หนึ่งสองแล้วออกแข้งซ้ายไปครับ ลงลงล่างครับอืมโอ้เมืองไทยก็แข้งซ้ายสาดมา เนี่ยภาคไม่ทันนะมวยคู่นี้เรียกได้ว่าเขาแลกอาวุธกันตลอดเลยครับดูครับอืม ยังไงครับโอ้หมัดหนึ่งสองครับซ้ายยังไม่เต็มนะอืมเมืองไทยมีศอกศอกกับหมัดครับจังหวะนี้อุ้ยดูเหมือนธนญชัยจะ หัวปูดเลยนะเนี่ยมีลูกมะนาวตรงกลางศีรษะเลยนะหน้าผากนะโอ้ยัดเข่าซ้ายไปพยายามจะดันให้ล้มล้วงท้องไปทีฮะ โอ้โหปักเมืองไทยยังไง ยัดเข่าซ้ายไปครับแล้ว ยกบังขวางไว้เนี่ย ลองทำอะไรไม่ถนัดครับกรรมการ ซ้ายยังไม่ออกครับ เนี่ยเงื้อเงื้อยังไงครับปัดโอ้โหนี่ฮะปัดขาล่างล้มไปทีฮะ เมืองไทยขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะ อุ้ยศอกเหมือนกันครับอืมมีศอกเหมือนกันนะธนญชัยนี่ปักใส่เลยนะ โอ้โหฟันแบบดื้อๆนะครับส่วน เมืองไทย เมืองไทยยังไงครับโอ้โหดูเหมือนเขาจะเปิดหน้านะเมืองไทยเปิดหน้าแรกเลยนะ โอ้โหนี่ฮะหมดยกที่สามครับแลกกันเดือดเลย ขึ้นยกที่สี่ครับนี่เมืองไทย ตั้งรับครับไฟนี้เอ้ยธนญชัยขยับเข้าหานะ ออกแข้งซ้ายไหมครับนำไปครับแข้งซ้ายนำไปแล้วถีบสกัดไว้มียกขาบังละเมืองไทยยังไงออกแข้งขวาแล้วก็จิ้มหมัดหมัดขวานะ ไฟนี้ดูเมืองไทยเน้นเน้นเน้นออกทางฝั่งขวานะดูมากาดขวาเลยครับเหมือนว่าแก้ทางมวยนะฮะ เหมือนจะมาบังแข้งซ้ายธนญชัยนะ นี่ครับคุกคีวงในกันยังไงครับออกแข้งซ้ายโอ้โห นี่ครับถีบไว้ถีบไว้ครับเมืองเออธนญชัย ยังไงครับวงใน พยายามขวางครับเมืองไทยยังตีไม่ถนัดนะ นี่ครับโอ้โหเดินใส่กันไม่หยุดเลยนะ ถีบสกัดไว้ครับพยายามถีบสกัดไว้แล้วมีหมัดมีหมัดเสริมครับธนญชัย แล้ววงในยังไงครับพยายามยกขาขวางไว้แต่เมืองไทยก็พยายามจะแทงนะ ยังแทงไม่ถนัดนะ ตอนนี้นี่ดูอุ้ยไม่ล้มครับจังหวะนี้เสียหายเลยนะ นี่ครับรูปมวยนะครับรูปมวยมีผลนะโอ้โหจังหวะ เมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะผมดูธนญชัยดูเหลื่อมๆเลยนะเริ่มเอานี่ครับโอ้โหได้ศอกได้หมัดนะครับ แต่ว่าเมืองไทย พยายามจะยัดไส้แต่ว่าโดนเหลี่ยมล้มลงไปฮะ พากแทบไม่ทันเลยนะผมเนี่ย <laughs> นี่ฮะเดินเข้าหา เมืองไทย เมืองไทยยังไงฮะ เสียหลักไปนิดนึงครับพยายามจะเข้าคู่วงในครับเมืองไทย เกาะได้แล้วอาศัยเหลี่ยมล้มลงไปครับนี่นะ นี่ครับเริ่มมาแล้วครับ เริ่มอูธนญชัยดูแผ่วๆเปล่าครับ ยัดเข่าซ้ายไปครับแล้วขวางไว้ครับเมืองไทย นี่กรรมการแยกแล้วครับ ธนญชัยยังไงครับ หนึ่งสองแล้วออกแข้งเข่า พากแทบไม่ทันเลยผมอะ มีเหลี่ยมโอ้โหจังหวะนี้โอ้ยศอกอีกโอ้โห ฉายเลยครับจังหวะนี้ฉายเลย ดันดันดันแล้วออกดันออกไม่ออกยัดเข่าขวาไปครับแล้วขวางไว้ครับนี่ ผมมีรูปเก่านะลูกเก่านะลูกเก่าของไทยนะธนญชัยพยายาม โอ้โหนี่ฮะ ดูเหมือนจะราคานี่จะข้ามมาฝั่งเมืองไทยแล้วนะเนี่ยฮะ ตอนนี้นะ หลวงท้องครับธนญชัยผลักออกแล้วต่อยท้องผลักผลักออกครับหนึ่งสองครับเมืองไทยอาศัยเหลี่ยมช่วยนี่โอ้โหได้เหลี่ยมนะ ได้เหลี่ยมมาช่วยนะจะมาจะมาโดนเหลี่ยมช่วยเลยนะ ออกแข้งซ้ายไปครับธนญชัยอาศัยจะจะปัดล้มให้ล้มเหมือนกันแต่ไม่ล้มนะครับโดนแข้งขวาไปครับ หนึ่งสองมาฮะ ยัดเข้าไปโอ้โห จังหวะนี้ชัดเจนนะ เดี๋ยวมีเหลี่ยมช่วยโอ้โหนี่ฮะ มีเหลี่ยมมาช่วยนะครับไฟนี้นะเมืองไทยโอ้โห เริ่มคุมเกมแล้วฮะ ทีนี้ยังไงครับธนญชัยโอ้โหหมดยกครับ โอ้โหได้ปลายยกนะมีเหลี่ยมมาช่วยนะครับเมืองไทยเนี่ย เขามีลูกเก๋านะ ครับต้องเดินแล้วครับธนญชัยไม่หยุดนะออกแข้งซ้ายแล้วจิ้มหมัด โอ้โหเนี่ยยังยังไม่ห่างนะยังยังครับนี่มีหมัดโอ้เมืองไทยมีโอ้โหมีหมัดชุดแต่ว่าดู แต่ผมดูในเมืองไทยจะ กาดกาดกาดเขาเปิดไปหน่อยนะแต่ว่า เขาเป็นนักแรกอยู่แล้วนะแต่ว่าทนทานมากนะ เขี่ยขาหน้าแล้วถีบไปฮะ ธนญชัยก็เดินพยายามจ้วงหมัดครับ ออกแข้งซ้ายไป โอ้โหโอ้โห ยังไงครับโดนไหมโดนไหมฮะ กอดอู้นะครับเมืองไทย ขวางครับ เริ่มกินเหลี่ยมกินทรงแล้วนะเมืองไทยเริ่มคุมเกมนะครับเริ่ม เนี่ยถอยคุมเกมแล้ว ส่วนธนญชัยต้องเสี่ยงหมัดเลยนะครับ ต่อยท้องลงล่างขึ้นบนโอ้โหเนี่ยจะหลุดแล้วนะต่อยเขี่ยขาล่างลงไปฮะ แย็บแล้วออกแข้งแข้งขวาครับโอ้โหเตะตีนหน้านะ พยายามเขี่ยขาหน้าโอ้โหธนญชัยก็จ้วงหมัดไปเรื่อยฮะ โดนบ้างไม่โดนบ้างครับนี่ฮะต้องเสี่ยงหมัดแล้ว ยับยับไว้ยังไงครับโอ้โห โอ้จริงๆธนญชัยโอ้ยดูเมืองไทยเขากาดเปิดไปหน่อยนะ ถ้ามวยต่อยแม่นๆเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวจะดูธนญชัยจะคำเป้าได้ไหมครับอืมโดนนะเห็นไหมโดนแทบทุกหมัดเลยนะครับดูฮะ เพราะว่านี่ผมสังเกตดูเมืองไทยเขาจะหลุมหลวมเลยนะกาดวนแต่ว่า เขามีศอกนะครับก็เลยมวยหมัดนี่ไม่ค่อยกล้าต่อยเพราะว่าเขามีศอกนะ นี่อืม ล้วงหน้า ยังไงครับยังไงครับโอ้โหขยับเริ่มขยับออกหนีฮะ รอเวลาหมดหรือเปล่าแล้วก็ถีบครับถีบสกัดไว้ออกแข้งขวาโอ้ยออกแข้งซ้ายขออภัย หมัดหนึ่งสองโดนแล้วยังไง เริ่มขยับถอยครับเมืองไทย ธนญชัยเขี่ยขาล่างลงไปโดนแข้งซ้ายมาเหมือนกันนะ โอ้โหเนี่ย เนี่ยเอ่อ พระจันทร์ฉายสั่งแยบแยบแยบเลยนะครับเกาะเกาะไว้แล้ว การแยกออกมา เดินต่อครับธนญชัยต้อง คำเป้าให้เจอแล้ว ขอหมัดหนึ่งโอ้โหเก่งหมัดมาเลยนะโอ้โหพยายามเขี่ยขาล่างแล้วต่อยหมัดยิงยังไง โอ้โหนี่ฮะ ขยับถอยหนีแล้วครับเริ่มคุมคุมแล้วครับ รอเวลาครับ ถีบสกัดไว้ครับเมืองไทยธนญชัยเดินต่อครับไม่สนหนึ่งสอง หนึ่งสองนี่มีหมัดซ้ายมาโดนเลยนะหมัดซ้ายล้วงท้องขึ้นบนลงล่างนี่ครับ ลงล่างยังไงครับ ยังไงครับ ขยับขยับขยับแล้ว เก่งหมัดซ้ายไว้นั่นเลยนะ ผมก็ลุ้นตามไปด้วยนะดูมวย <laughs> คิดว่าตัวเองต่อยโอ้หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหสู้กันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆครับนี่ครับผลการชนะก็ เป็นเมืองไทยครับชนะคะแนนไปไฟนี้ครับโอ้โห สุดเดือดนะโอ้โหถือว่าแลกกันสุดเดือดตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้ายนะครับ ก็เรียกว่าต่อยกันคุ้มค่าตัวมากๆเลยนะครับ ก็เป็นเมืองไทยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนธนญชัยไปครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ